สวัสดีค่ะ ก็ episode นี้นะคะ หวานก็มีเรื่องราวของตัวละครจ้าวข่ายนะคะ หรือว่าเจ้าหานหรือว่าเจ้าเสียนค่ะสามชื่อนี้เป็นคนคนเดียวกันนะคะ คือคนที่ชอบเดินไปไหนมาไหนกับเกราะค่ะ เกาะที่เป็นดินน้ำลมไฟทองที่ตอนนี้เหลือแค่ธาตุทองเกราะทองอันเดียวแล้วนะคะ ก็สำหรับเจ้าข่ายหรือเจ้าหานหรือว่าเจ้าเสียนเนี่ยก็คือเป็นที่เราเห็นกันนะคะ คือโกงแน่นอนนะคะ คนนี้แต่ว่าเขามีประโยคตลกตลกดีนะคะ <laughs> คือเขาชอบเรียกฉีเฟิงเหนียนว่าน้องเขยค่ะ แต่ว่าเขาตามฆ่าน้องเขยสุดๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์ของเขานะคะก็คือ ขันที ฮั่นเตียวของราชวงศ์หลี่หยางนะคะ หรือว่าหานเตียวนั่นเอง ก็ขันทีคนนี้นะคะเขาสามารถที่จะคำนวณได้ด้วยนะ คือเขาก็ทำนายไว้ว่าเจ้าข่ายนี้แหละค่ะ ก็คือผู้ที่แบกรับชะตาของราชวงศ์หลี่หยางเอาไว้นะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีโอกาสได้นั่งบัลลังก์นะคะ เป็นคนถัดไปนั่นเอง ที่ต่อมาค่ะก็ขันทีหันเตียวเนี่ยแหละนะคะ ก็มาหาเจ้าข่ายถึงที่สำนักศึกษาซางอินเลยเพื่อบอกนะคะ ให้เขาตามไปฆ่าฉีเฟิงเหนียนซะ ฆ่าทำไมก็ฆ่าเพื่อตัวเขาเองค่ะ ซึ่งตอนแรกในละครถ่ายทอดออกมาดีนะคะ ซึ่งเขาก็งงค่ะ คือเขาหลงรักนะคะฉีเหวยซ่งอยู่พี่สาวของฉีเฟิงเหนียน แต่พออาจารย์บอกว่าไปฆ่า ฉีเฟิงเหนียนซะ เจ้าข่ายถึงกับงงไปเลยค่ะฆ่าทำไมล่ะฆ่าแล้วไม่เป็นผลดีนะ เพราะว่าเขาจะเป็นน้องเขยข้าในอนาคตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเหตุผลของอาจารย์เขานะคะ ก็คือปลุกความทะเยอทะยานในกายของเขาขึ้นมานั่นเอง ก็คือหากฆ่าฉีเฟิงเหนียนเนี่ยเป่ยเหลียงก็จะต้องวุ่นวาย และไอ้ความวุ่นวายนะคะ ก็จะนำมาซึ่งโอกาสที่จะทำให้เจ้าข่ายได้ขึ้นเป็นใหญ่นะคะ คือมองไปถึงการขึ้นนั่งบัลลังก์ ของหลี่หยางกันเลยทีเดียว ชื่อที่แท้จริงของเขาก็คือเจ้าเซียนค่ะ เจ้าเสียน ชื่อของเขาก็คือเจ้าเสียนนะคะ เป็นบุตรชายแท้ๆของอดีตฮ่องเต้ค่ะ ของฮ่องเต้เจ้าซุนนั่นเอง แต่ว่าเป็นบุตรนอกสมรสนะคะ เขาจึงไม่มีชื่ออยู่ในบันทึกของเชื้อพระวงศ์ ซึ่งหลังจากที่มารดาของเจ้าข่ายนะคะ เสียชีวิตลงเนี่ย ฮ่องเต้เจ้าซุนก็พาเขาเข้าไปเรียนที่สำนักซางอินเพื่อศึกษานะคะ แล้วก็ได้ไปรู้จักกับ ฉีเหวยซ่งที่นั่นค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องที่ทางราชวงศ์หลี่หยางต้องการที่จะให้เขาเนี่ย ได้แต่งงานกับฉีเหวยซ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เจ้าข่ายนะคะ เขาก็ชอบจริงๆค่ะ ชอบฉีเหวยซ่งมากนะคะ พี่สาวของฉีเฟิงเหนียนนี่แหละ แล้วก็ต้องการที่จะแต่งงานกับนางในอนาคตนะคะ ทีนี้มันก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าผู้หญิง พี่รองของฉีเฟิงเหนียนไม่สนใจเขาเลยค่ะ นี่เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะสำหรับจ้าวข่ายเนี่ย คือเป็นคนที่มีกลยุทธ์ดีค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่กล้าเสี่ยงชีวิตนะคะ ทีนี้ในตอนจบของเขาเนี่ย จ้าวข่ายเนี่ยก็ถูกฉีเฟิงเหนียนล้อมค่ะ ล้อมไว้หมดทุกด้านเลย แล้วก็สกัดกั้นไว้ในดินแดนตะวันตกนะคะ ทีนี้ก็คือจ้าวข่ายก็เลยเลือกที่จะฆ่าตัวตายค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วฉีเฟิงเหนียนเขาก็คือบีบนั่นแหละนะคะ บีบให้จ้าวข่ายเลือกวิธีที่จะต้องฆ่าตัวตายเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็ร้ายนะคะฉีเฟิงเหนียนค่ะ พวกเราก็รู้กันอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่แบบสั่งให้ตายเอง แต่เขาจะเป็นมีวิธีอ้อมๆที่แบบอยู่อ่ะไม่ดีค่ะ ตายดีกว่า เพราะฉะนั้นจ้าวข่ายก็เลยเลือกที่จะฆ่าตัวตายนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของจ้าวข่ายในดาบพิฆาตกลางหิมะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับตัวละครตัวต่อไปกันนะคะ สักครู่ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ